เชิญพี่จิ๊บครับ slate มา
MyOwnWeb Testimonial cut 1 take 2
จิ๊บศิรประภารักสุจริตค่ะ CEO บริษัท Wealthiness Estate เจ้าของเพจแล้วก็ช่องอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ ตอนนี้ก็ทำอยู่ในวงการอสังหามาเกือบจะ 15 ปีแล้วค่ะ ใช่ค่ะ MyOwnWeb ของจิ๊บค่ะ ชื่อว่า wealthinessestate.com ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า MyOwnWeb ค่ะมาช่วยในการทำงานของจิ๊บเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะตัวจิ๊บเองค่ะมีหลากหลายบทบาท ไม่ว่าจะเป็น property agent influencer หรือเรื่องของการเป็น speaker ในวงการอสังหา การที่มี MyOwnWeb ค่ะ เปรียบเสมือนกับมีหน้าร้านในโลกออนไลน์ ที่สามารถจัดเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นสต็อกนะคะ ทรัพย์ที่เราจะขายรวมถึงคอนเทนต์ต่างๆ ค่ะ สามารถสร้างเรื่องของมาตรฐานในการทำงาน สร้างความน่าเชื่อถือให้กับทั้งตัวจิ๊บเองแล้วก็บริษัทด้วยค่ะ การที่จะทำเว็บไซต์ขึ้นมาเนี่ยก็มีความกังวลหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาซัพพลายเออร์ในการทำนะคะ ระยะเวลาในการทำและที่สำคัญค่ะ คือเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่พอได้รู้จักกับ MyOwnWeb แล้วค่ะ ทั้ง 3 ข้อเนี้ยจิ๊บคลายกังวลไปทั้งหมดเลยค่ะ ประหยัดเวลามาก ๆ โดยปกติแล้วกว่าเราจะขึ้นหน้าเว็บไซต์ได้ต้องใช้ระยะเวลา 3-6 เดือนเป็นอย่างน้อยกว่าจะมีเว็บเป็นของตัวเอง แต่พอรู้จักกับ MyOwnWeb แล้วค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้ ที่สามารถปรับโทนสีดีไซน์ให้สวยทันสมัยน่าเชื่อถือได้แล้ว และยังมีระบบฝากสต็อกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายหรือการเช่าทรัพย์จากลูกค้าได้ด้วย อันนี้ก็ประหยัดเวลาการทำงานของแอดมินไปได้เยอะมากเลยค่ะ ที่สำคัญค่ะ เราสามารถใช้ MyOwnWeb นะคะ แล้วก็ sync ข้อมูลกับ LivingInsider ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มขายอสังหาที่จิ๊บใช้งานอยู่แล้ว ยิ่งทำให้ตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ คุ้มค่ามาก ๆ ค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเวลาที่เราจะทำเว็บไซต์ที่ฟังก์ชันครบขนาดนี้นะคะ ต้องจ่ายหลักหลายแสน แต่ใช้ MyOwnWeb เป็น Subscription รายปีเพียงแค่ 30,000 กว่าบาท ประหยัดเป็นหลัก 10 เท่านะคะ
และยังสามารถลงทรัพย์ได้ไม่จำกัด
ที่สำคัญค่ะเทคโนโลยีเนี่ยมันมีการพัฒนาตลอด ถ้าเราไปทำเว็บไซต์เองก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในกรณีที่เราอยากจะอัปเกรดเทคโนโลยี แต่สำหรับ MyOwnWeb แล้วค่ะ ถ้าเกิดมีการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีก็สามารถอัปเดตได้เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะมีทีมงานที่คอยช่วยดูแล แล้วก็support ตลอดการใช้งาน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายระหว่างทางเลยค่ะ จิ๊บบอกเลยนะคะว่า MyOwnWeb ค่ะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ๆสำหรับนายหน้ามือใหม่ที่อยากจะเป็นนายหน้ามืออาชีพ แล้วก็นายหน้ามืออาชีพที่ต้องการสร้างมาตรฐานในการทำงานที่มีความ professional มากยิ่งขึ้น ต้องใช้ MyOwnWeb เลย และสำหรับตัวจิ๊บเองแล้ว MyOwnWeb เหมือนเป็น My Own Wealth ของ Wealthiness Estate ค่ะ